เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับเอาลิงก์ให้กับ คนอื่นสมัครเนาะเพื่อที่จะเป็นเปิด Account เนาะนะครับ เพื่อที่เขาจะได้สมัครมาเป็น นักเทรดภายใต้เรานะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้เราดูเนาะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับมันจะมีลิงก์ IB กับลิงก์ Client หรือว่าลิงก์ลูกค้านะครับสำหรับการเทรดเนาะนะครับวิธีการดูนะครับให้เราดูที่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่เนาะนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะเห็นไหมมันจะบอกว่า welcome to IB login นะครับอันนี้ จะเป็นเว็บสำหรับ IB นะครับหรือเราจะดูข้างบนก็ได้นะฮะข้างบนมันจะขึ้นต้นด้วย IB นะครับ ib.go นะครับ อีกอันนึงนะฮะมันจะเป็นสำหรับ นักเทรดนะครับสำหรับการเทรดของเราเฉยๆนะครับ มันก็จะขึ้นว่า welcome please login เฉยๆเนาะมันจะไม่มีคำว่า IB ด้านหน้านะครับแล้วก็ตรง www นะครับมันจะขึ้นว่า client go นะครับ มันไม่ได้อีกอันนึงมันจะเป็น IB เนาะ อันเนี้ยจะเป็น IB นะครับ .go นะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น client.go นะครับ client.go เอาไว้สำหรับเทรดนะครับเอาไว้สำหรับการเติมเงินนะฮะบัญชีเราเปิดพอร์ตอะไรพวกนี้นะครับ แต่บัญชี IB นะครับ IB Go เนี่ยนะครับเอาไว้นะครับสำหรับ เอาลิงก์ให้คนอื่นสมัครต่อเรา หรือใช้ในการถอนนะครับถอน lot rebate นะครับ เราก็ล็อกอินเข้ามานะครับในAccount ของ IB นะครับดูง่ายๆว่า Welcome to IB Login นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไป หลังจากที่ล็อกอินมาแล้วนะครับหน้าแรกนะฮะมันจะมีหน้า IB Dashboard นะครับมันก็จะขึ้นเขาเรียกว่า ช่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของtotal commission นะครับก็คือ จำนวนเหรียญเนาะทั้งหมดนะครับที่เป็นค่าคอมมิชชั่นเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะสามารถโอนย้ายเข้าใน wallet สำหรับการถอนได้เนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อเราเทรดครบ1ล็อตแล้วนะครับเพื่อจะปลดล็อก นะครับในการที่จะถอน ค่า rebate นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องถอนเราจะต้องเทรดให้ครบก่อนนะครับเราจะต้องเทรดให้ครบ1ล็อตก่อนเนาะอันนี้ผมยังเทรดไม่ครบนะครับก็ยังถอนไม่ได้นะฮะถ้าเราไม่เทรดครบ1ล็อตเนี่ยนะครับแล้วมันมียอดตรงนี้อยู่เนาะมันก็จะขึ้นไปสู่ หัวทีมเรานะครับคนที่เชิญเรามาสมัครนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น total trading rebate อันนี้คือจะเป็นค่า lot rebate ส่วนตัวเนาะที่เราเทรดเองนะครับ อันนี้มันจะขึ้นมาก็เราสามารถที่จะ transfer ได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเทรดเยอะเทรดน้อยนะครับสามารถที่จะถ่ายไป IB Wallet ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนหลอตทั้งหมดเนาะที่เป็นภายใต้เรานะครับที่เขาเทรดนะครับก็คือ sub IB เนี่ยนะฮะก็คือ คนที่เทรดภายใต้เราเนี่ยก็คือตอนนี้ 11.42 หลอตนะครับนะฮะ ทีนี้ อันนี้นะครับจะเป็นลิงก์เนาะจะเป็นลิงก์ที่เรานะครับ เอาไปให้กับคนอื่นสมัครนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะมี IB เพิ่มนะครับหรือว่าจะมีนักเทรดเพิ่มมาต่อเราเนี่ยนะครับเพื่อเราจะรับค่าคอมมิชชั่น จากการเทรดของเขาเนี่ยนะครับก็เอาลิงก์ตรงนี้ไปให้เขาสมัครได้เลยนะครับกด copy link ปุ๊บมันก็จะ copy ให้นะครับแล้วก็ไป control pay ได้เลยนะครับ ทีนี้บัญชีเราเนาะ ไอ้ตรง IB Wallet Balance เนี่ยนะครับมันคือบัญชีเรานะครับมันคือบัญชีเราเนาะนะครับว่าใน wallet มันมีเงินเท่าไหร่ตรงนี้คือเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับนะฮะ ถ้าเราจะถอนนะครับ จากบัญชีrebate เนี่ยนะครับก็มาที่ transaction นะครับเนี่ยนะฮะตรง transaction นะครับแล้วก็มาที่withdraw money นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกนะครับบัญชีนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนยอด ที่เราจะถอนนะครับที่มีอยู่ในพอร์ตเนี่ยนะเขาก็จะแปลงมาให้ว่าเราถอนแล้วมันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กด request OTP นะครับพอกด request OTP เนี่ยนะครับมันจะมีเมลส่งไปที่ มันจะมีอีเมลส่งไปที่อีเมลเรานะครับมันจะมีตัวเลขส่งไปที่อีเมลเราแล้วจากนั้นนะครับเอาตัวเลขมาใส่นะครับเอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเรากด withdraw นะครับภายในไม่เกิน20 นาทีนะครับ เงินก็จะเข้านะครับค่า lot rebate เนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาในบัญชีเราที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะ transfer ไปที่ นะครับนี่ผมก็เคยถอนไปแล้วนะเนี่ยตึ๊บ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 นะฮะ อ๋อนี่ถอนไป100 เหรียญ